สวัสดีธนพลนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามาร่วมกันติดตามนะครับ การปลูกมันสำปะหลังแบบวิถีของสิงห์ยิ้ม โดยวิทยาจารย์นะครับ จากสภาเกษตรแห่งชาติคือท่านอาจารย์เบนซ์ของเราที่มาร่วมกันขับเคลื่อนโครงการการปลูกมันสำปะหลังตามวิถีของสิงห์ยิ้มของเรา โดยใช้วิธีการปลูกแบบ GAP GAP ก็คือการปลูกเกษตรแบบปลอดภัยนะครับ จากที่ท่านได้เห็นว่านะครับอายุมัน 2 เดือนนะครับ มีผลผลิตนะครับจากการ QC ของเราเนี่ยเดิมๆเราตั้งไว้ประมาณ 7-15 หัวนะครับ แต่ผลผลิตที่ออกมาคือถึง 20 หัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับฟังความคิดเห็นของเกษตรกรกันว่านะครับ หลังจากที่ใช้วิธีการของเราไปแล้ว ผลผลิตเป็นยังไงนะครับ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรได้มากน้อยเพียงไหนครับ
โอเคครับก็ผมก็ทดลองปลูกปีแรกนะครับแปลงเป็นทำแปลงทดลองเพื่อเกษตรกรในพื้นที่ได้ดู เพราะปกติพื้นที่แถวนี้ก็ปลูกก็ประมาณไร่2 ตัน3 ตันก็ดีใจกันแล้วถ้าอยาก5-6 ตันก็ต้องอย่างน้อยก็2 ปี ดีโอกาสได้เจออาจารย์เบนซ์ได้เข้าอบรมก็โอเคฮะทดลองปลูกปีนี้ ไม่เคยทำแต่ก็ทำ แล้วก็โอเคเห็นผลแล้วก็ชื่นใจครับ ก็ตั้งเป้าอยู่ประมาณ6 ตันที่อาจารย์เบนซ์คุยอยู่นะครับแต่ตัวนี้ก็คงจะผ่านถ้าอยู่ระดับหัวที่ตรวจอยู่
ครับอย่างที่บอกไปว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ
จะได้เท่าไหร่
ต้องลองทำนะครับ ต้องลองศึกษาแล้วก็ดูไปด้วยตัวของตัวท่านเองนะครับคำว่าเกษตรนะครับ ใช้ระยะเวลาสั้นๆไม่ได้ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ทางเกษตรกรเนี่ยใช้วิธีการของสิ่งยิ้มของเรานะครับ 100% ตั้งแต่การเริ่มการไถดะไถแปรการใช้ซิมวัสดุบำรุงดินนะครับ รวมถึงการใช้ปุ๋ยในการหว่านเพื่อเตรียมความพร้อมและลดค่า pH ของดินนะครับ เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรกรเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของเกษตรกรกันว่า หลังจากที่ใช้วิธีการของเราไปแล้ว ใช้ผลิตภัณฑ์ของแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
คืออย่างเงี้ยพอดีจังหวะปีนี้ ปุ๋ยเคมีแพงราคาแพง ก็ราคาของปุ๋ยสิงห์ยิ้มก็โอเคนะถึงจะใช้ประมาณไร่ละ2 ลูกคือรองพื้น1 ลูกกับแต่ตอนเร่งหัวนี่ลูกหนึ่ง2 เดือนแล้วประมาณ2 ลูกก็ประมาณ1,000 กว่าบาท 1,200แต่ยูเรียขนาดนี้ถ้าเคยใช้อยู่ก็ลูก 1,700 ก็โอเคครับ
ครับ
ถ้าผลผลิตปีนี้ก็แน่นอน
ก็อันนี้คือ ผลผลิตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าการ QC ของเราเนี่ยเรานะครับกำหนดค่าของหัวมันสำปะหลังเนี่ยสูงสุดนะครับ คือ 15 หัวเนี่ยก็คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรได้แล้วนะครับ แต่อันนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นว่าหัวนะครับมันสำปะหลังเนี่ยใหญ่เท่านะครับหัวนาฬิกาด้วยซ้ำนะครับ แค่4 เซน5 เซนเนี่ยหรือใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือเนี่ยก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ของการ QC การตรวจสอบนะครับผลิตผลมันสำปะหลังแล้ว วันนี้สุดท้ายสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ อยากจะให้เป็นฝั่งทางเกษตรกรนะครับ หรือเฮียธนพลเนี่ยเป็นคนฝากถึงพี่น้องเกษตรกรไทยดีกว่า ว่าอยากให้มาร่วมเข้าโครงการของเราเนี่ยว่าดีอย่างไรนะครับ และสิ่งที่สิงห์ยิ้มของเรามาสนับสนุนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็สนับสนุนคือให้มั่นใจในเรื่องผลผลิตนะครับการทำสองการแปรรูปก็ยังนโยบายว่าจะซื้อ ผลผลิต ราคาที่แน่นอนนะราคาที่สูงกว่าที่อื่น สามคือการทำ ผลผลิตเมื่อมาครึ่งทางแล้วก็เห็นต้นแต่ยังไม่เห็นหัวแต่ก็ขุดมาแล้วเห็นก็ยังโอเคครับว่ามัน มากกว่าทุกคราวที่มีอยู่ก็มั่นใจนะแล้วก็การเตรียมค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ผลผลิตกลับเพิ่มขึ้นกับเท่าตัวก็เกินคุ้มครับอยากให้ลองดูเปลี่ยนวิถีใหม่เดิน
ครับผมอันนี้คือสิ่งที่เกษตรกรนะครับได้พูดความในใจมาว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอันดับแรกเลยอย่าเพิ่งเชื่อแต่นะครับอยากให้ลองถึงแม้ว่าจะไม่เต็ม 100% แต่เราเชื่อว่านะครับวิธีการปลูกของเราวิธีการส่งเสริมของเรานะครับมีขั้นตอนที่ชัดเจนอย่างที่เฮียธนพลพูดไปว่านะครับเดิมนะครับอาจจะใช้ปุ๋ยอยู่ที่จำนวนเท่านี้นะครับใช้วิธีการปลูกอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่มค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นเท่าตัวนี่แหละครับคือเป็นปัจจัยสำคัญนะครับถึงแม้ว่าจะมีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นแต่นะครับผลผลิตก็เพิ่มขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะครับอยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับเข้าร่วมโครงการการปลูกมันสำปะหลังตามวิถีของสิงห์ยิ้มโดยใช้วิธีการปลูกแบบ GAP ก็คือเกษตรแบบปลอดภัยนะครับตั้งแต่นี้ไปนะครับพี่น้องเกษตรกรไทยจะมีสุขภาพที่ดีนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเฮียธนพลนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โชคดีครับ